แม่คะช้างว่ายน้ำมาแล้ว มันกินมดหรือเปล่า
หนมเสร็จเฮ้ยสวยสวยสวยจริงๆเลยแก้วสวยไหมเหมือนแพนด้ามีช้างอ่ะ
ได้ของกินแล้วเดี๋ยวไปดูเชือกเสือกันค่ะ โชคดีค่ะมาทันเวลา หาที่นั่งข้างนอกกันดีกว่า
ถ้าเกิดว่าตอนที่เสือแสดงอ่ะมันกระโดดข้ามออกมาเนี่ย งานเข้าเลยนะ
ขอถามหน่อยนะคะใครเป็นคนพามาที่นี่คะ
เฮ้ย แบตหมดแบตหมด
ติ๊กสตาร์ทอีกทีนึงติ๊กมันเข้ามาลึกมากเลยนะ
นี่พอแล้วเนี่ย
รถกอล์ฟแบตหมดอยู่กลางเขาเขียว
ป๊าป๊า สวัสดีค่ะนี่คือสุดเหวี่ยงและแกออเรียนนะคะตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะเราจะเข้าไปดูสัตว์ข้างในกัน
แต่ว่ายังไม่สามารถให้อาหารสัตว์ได้นะคะ
เพราะว่าเราไม่ได้เอาตังค์มา
เพราะว่าช่วงโควิด
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย
ไป
ที่นี่เรามีลิงมาสองตัวจะมาฝากเลี้ยงค่ะ
ห้อยหัวอยู่
รถกอล์ฟนี่เขาไม่ให้เด็กขับนะครับแล้วก็ไม่ให้ลิงขับด้วย
นั่นไง
อ้าวติ๊ก
ลงรถก่อน
ลงรถเลย
เจาะดีๆนะจ๊ะเป็นทางขึ้นเขานะคะ
ช้าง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 
แล้วก็มองข้างทางไว้ด้วยเจออะไรบอก
ปลาหรือ
แล้วก็เลือกจอด
ไม่จอดที่ไหนเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่จอดเลยจะไปดูช้างว่ายน้ำก่อน
เดี๋ยวไม่ทันใช่ป่ะ
ใช่เลยเวลามา5 นาทีแล้วตอนนี้ลงลงลง
ไปเราไปดูช้างอาบน้ำกันเฮ้จริงๆแล้วแกเคยมาดูแล้วค่ะแต่ว่าตอนนั้นตัวมันเล็กมากเลยหนูเนี่ยค่ะตัวเล็กแล้วแกก็เลยจำไม่ได้แล้วค่ะว่าตอนนี้ช้างมันเป็นยังไง
ตอนนี้เราต่อแถวมานานมากแล้วกำลังจะเข้าทางนู้นแต่เราจะมีทางลัดเข้าทางนี้เดี๋ยวติ๊กไปทางนี้ก็ได้
ไม่ดีไม่ได้ดีไม่ได้
น้ำให้ผู้มีงานโลกาความสูง3 เมตรนะคะ
ตอนนี้ช้างอยู่ตามธรรมชาติของเขาค่ะ
ช้างเต็มเลย
แม่ก่อนแม่กลับมาก่อนเดี๋ยวมอง
นอนมันมีความสุขนะมีตัวเล็กนอน
แม่คะช้างว่ายน้ำมาแล้ว มันมากินอาหารค่ะก่อนโชว์
มันเดินหรือมันลอยเนี่ยเดี๋ยวเราลงไปดูชั้นล่างกันครับว่าข้างล่างเขาว่ายน้ำหรือเขาเดินแล้วมันไปไวยังเลย
หนูอยากลงไปดูข้างล่าง
ไม่เป็นทีละรอบตอนนี้เขาให้รอบชุดฟรีลงไปก่อนเดี๋ยวเราลงไปต่อรอบต่อไป
แล้วแม่ช้างมาอีกแล้ว หวัดดีหวัดดี ดูช้างว่ายน้ำกันจริงๆแล้วนะคะลงไปดูข้างล่าง
นี่เขาให้เราลงมาดูอะไรข้างล่างเนี่ยอ๋อไม่เห็นมีอะไรเลยจะรูปช้างอะไรนะ อ๋อ ไหนอะ ดาวน้อยผ่อนสบาย ดาวเยอะก็ลำบาก
นั่งรถไปกินมาม่าไปฟินค่ะ เราจะขึ้นไปดูลิงโอรังกตังกันค่ะ แต่หนทางยังอีกยาวไกลสู้
สู้ดิแกตัวเปล่านี่ฉันกระเป๋าใบนึงเนี่ย
ทางนี้
แล้วแกแบกนี่ด้วยไป
หน้าที่ของป๊าป๊าค่ะหนูว่าเป็นเด็กหนูเสียสละให้ป๊าป๊าไง
ลิงมันอยู่บนเขาไงพี่คุ้มคุ้มคุ้มขึ้นมาดู
โอ้โห
มันโชว์เหวี่ยงอีกทีนึง
อุรังอุตัง
มันกำลังเหวี่ยงอยู่เห็นไหม
มันมีความสุขมากเลยนะนั่นน่ะ
ใช่คนมาดูมัน
เฮ้ยติ๊กอันนั้นพ่อแม่ลูก
แม่ ลูก
อ๋อนี่บ้านเขาโหชีวิตมีความสุข
มันน่ารักมากเลยนะคะเนี่ยตัดสินใจถูกแล้วที่ขึ้นมาถ้ามันสบายมากเลยอะไรจะรีแลกซ์ขนาดนั้น
จะไปไหนเนี่ย
ไปที่ที่ไม่เคยมีใครมา
จริงเหรอ
แล้วมันอาจจะเป็นป่าลึกลับก็เป็นได้
เฮ้ย มันอาจจะเป็นกรงเสืออีกด้านหนึ่งก็ได้ ที่เราเห็นว่าเสืออยู่ฝั่งนู้นแต่เราอยู่ฝั่งนี้
เข้าด้านหลังกรงเสือ
ผมรู้สึกว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วอะค่ะ
แต่เรามาทางที่เขาไม่ได้มีคนมาไง
เฮ้ยดูดิทางข้างหน้าเรา
เฮ้ยมีทางแล้วอะ
เราหลงแล้วแน่ๆ
ไม่ ป๊าป๊าและแกเริ่มกลัวจริงๆแล้วนะคะป๊าป๊า
ป๋าก็กลัวแล้วลูกป๋าก็ไม่ใช่ไม่กลัวลูกแต่ว่า
ขับมาเดี๋ยวเราแคมปิ้งกันตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรากันตรงนี้ ขอถามหน่อยนะคะใครเป็นคนพามาที่นี่คะติ๊ก
เรากำลังจะหาทางออกกันครับ
คะคุณพลาวัดแพรเถา
เฮ้ยแบตหมดแบตหมด
เฮ้ย
รถ
ติ๊กสตาร์ทอีกทีนึงติ๊กมันเข้ามาลึกมากเลยนะ
นี่พอแล้วเนี่ย
รถกอล์ฟแบตหมดอยู่กลางเขาเขียว
เฮ้ย
ป๊าป๊า
ไม่เป็นไรเรามีกิ่งไม้เดี๋ยวเราทำฟืนไว้ทำอาหารได้อยู่ตรงนี้นอนได้
มากางเต็นท์
เราต้องอยู่ที่นี่กันจริงๆเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปหาหนอนด้วงมากินกันหรือว่าเราจะกินเนื้อช้างกัน
เราหาเนื้อป๊าป๊ากินจบเลยค่ะ
ติ๊กโทรไปให้เขามารับ
โทรไปเขารับแล้วบอกว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงที่ไหนไม่รู้ครับไม่เป็นไรเราบินโดรนขึ้นตรงนี้เลยขอความช่วยเหลือเอาแบตโทรศัพท์มาชาร์จกับตรงนี้เอาลูกเรามาแล้วแบกฟืนมาก่อฟืนแล้ว
ติ๊กไปลองสตาร์ทอีกที
เดี๋ยวที่ไปลองสตาร์ททีก่อน
อย่าเพิ่งขับมานะคะ
มันยังไม่ติดก็เนี่ยเอาดูดิพี่เอาดูนะผมก็บิดกุญแจ on เห็นไหม on แล้วนะไฟก็มาแล้วนะแต่ผมเร่งไม่ไป
อีกทีสิลองหมุนดีๆ
บิดเปิดเร่ง กดปุ่มใช่เขาบอกให้ไว้ตรงกลางก่อนแล้วก็เอาขึ้นตรงนี้
เด็กๆลบเด็กๆลบ
ลองดิลองดิไปแก้ว
ไปแก้วลบ
ลองดิลบเร็ว
เอาลบลบลบ
แล้วมันจะไปอ้าวก็ไม่ไปเขาบอกว่าให้บิด แล้วเอาตรงนี้ไว้ตรงกลางก่อนอ่ะไว้ตรงกลางแล้วเปิด on แล้วมันจะไป
ก็ไม่ไป
อ้าว
ชิปเป่งแล้ว
ชิบหายแล้ว เฮ้ยมันมีเสียงมันมีเสียง อ๋อนี่ไง
ติดแล้ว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 
ไปแล้วไปแล้ว โถ่เอ้ย
เย้ ไม่ต้องกินใบไม้แล้ว
เราไปแล้ว
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
บ๊ายบาย
ขึ้นด้วย
เย้ได้กลับบ้านแล้ว
โอ้ยกวาง
แม่ป๊าป๊าหยุดก่อนหยุดก่อน
มันไม่เคยเห็นใครเข้ามาในนี้นะเนี่ยเฮ้ยแกอย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันเอาเขาชน
เดี๋ยวมันคือไก่ป่ะเนี่ย
มันงงมากว่าเรามาได้ไง
ปกติก็ไม่เคยเห็นมีใครมาอ๋อนี่ไงมีคนให้อาหารมาอยู่ตรงนี้
เข้ามากันได้ยังไงมนุษย์ อุ้ยทำไมตรงนี้มีกวางเยอะ
แล้วหลงมาเจอชุมชนกวางกันที่นี่ค่ะเยอะมากเลยเขาท่าทางตกใจเรากันใหญ่ค่ะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรมันมันก็ไม่ตกใจอะไรเรามาก
นี่เราอยู่ตรงไหนของเขาเขียวเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าเขาบอกรถกอล์ฟไปได้ทุกที่แต่ที่ที่เราไปอ่ะหลง
เฮ้ยมันมาให้ใกล้แม่ แม่ลองขอโทรศัพท์ด่วนขอโทรศัพท์ มันกินมดหรือเปล่า
สมเสร็จเฮ้ยสวยสวยสวยจริงๆเลยแก้วสวยไหมเหมือนแพนด้ามีช้างอ่ะ
ทำไมจมูกมันสั้นเหมือนมันโดนตัด
คือนี่ต้องบอกเลยครับถ้าปกติเนี่ยคือเส้นที่เราเข้าไปเมื่อกี้มันจริงๆมันไม่ได้เป็นคนเข้าหรอกแต่มันเป็นทางหลังคอกเขาเรียกว่าทางหลังคอกเราก็หลงเข้าไปข้างในเพราะว่าเราก็ขับไปเนี่ยถามว่าเขาก็ไม่ได้ห้ามเข้านะครับแต่มันเป็นทางที่คนปกติเขาไม่มากันเราก็เลยเหมือนหลงมาได้มาเจอใกล้ๆขนาดนี้เนี่ย
มันจะอืดเหรอ
มันจะอึแน่เลย
โอ้ยอยู่ใกล้โอ้ยทำไมจมูกมันน่ากลัวจังไรมากค่ะ
โอ้นี่หลงเข้ามาตรงนี้โชคดีมากเลยเอาละครับตอนนี้เราจะเข้าช่วงหลง EP 2แล้วนะ ก็ทุกคนจะไปแต่ทางนู้นนะเห็นไหมมาทางนี้ซึ่งเขาเองอ่ะเขาก็งงว่าเรามาทำอะไร
เราเองเราก็งงเราจะไปทำไม
เราก็งงว่าเราจะไปไหนเหมือนกันเนี่ยเอาละอีกกี่แยกเนี่ย
ตรงนี้ก็ห้าม
ห้ามเข้าก็คือต้องไปทางนี้
ไอ้ตัวกินมดของจริงค่ะไม่ใช่สมเสร็จตัวกินมด
หามดอยู่หามดอยู่
ตัวกินมด นี่คือหมีหมาค่ะมันจะเหมือนหมา
คือคนให้อาหารมันเนี่ยจะมาคอยเคาะตรงนี้เพราะนั้นร้อยแก้วเคาะเนี่ย เขานึกว่าหมานึกว่าเรียกว่ากินอาหารโอ้เหมือนหมาจริงๆอ่ะอันนี้หมีหมานั่นหมีควาย
นี่ดูนะ นี่ดูนะ
เฮ้ย
เด้
สวัสดีหิวอะไรกินอะไรจะกินอะไรเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวสั่งแก๊ปให้โอ้ดูมันดิ
เหมือนหมาจริงๆ
จะล่อให้มันยืนให้เธอไง
มันไม่ยอมยืนอ่ะ
อันนั้นมันหมาใหญ่มันคิดว่าพวกหนูสองคนหมาเล็กใช่ไหม
มันบอกว่าใครก็เล่น
มันเลยแบบไอตัวเล็กมันไม่สนใจอ่ะเห็นนะหมาตัวนี้
โอ้ยไม่ยืนแล้วไปเถอะไม่ไหวมันไม่ยืนให้แล้วมันขี้เกียจวันนี้มันเบื่อแล้ว
อย่างนี้ดูดิ สนใจไหม
ฉันไม่สนใจเธอสองคนหรอกมนุษย์
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมายังไงครับ
อันนี้คือตัวอะไรนะฮะ
แพะภูเขา
แพะภูเขาอันนี้คือแพะภูเขา
มาเร็วมาขึ้นมามาขึ้นมา
อ๋อใช่ไหม
ขึ้นมา
ขึ้นยังไง
แพะภูเขาค่ะเขามาให้อาหารแพะภูเขาค่ะ
เขากำลังเรียกขึ้นมาให้หลบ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 นะครับเขาบอกหลบใส่หน้ากากใส่หน้ากาก
ขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมาก็ได้กินไม่ขึ้นมาไม่ได้กินเอาไว้
นั่งลง
เฮ้ยไม่ต้องให้มันนั่งดิมันยืนอยู่มาอีกตัวแล้วเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นโคตรเท่เลยอะ
ทำไหมลูก
จะลงไหมลงด้วยเป็นไงล่ะ ได้ของกินแล้วเดี๋ยวไปดูชัวเสือกันค่ะ โชคดีค่ะมาทันเวลา อาหารที่นั่งข้างนอกกันดีกว่า
ถ้าเกิดว่าตอนที่เสือแสดงอ่ะมันกระโดดข้ามออกมาเนี่ยงานเข้าเลยนะ
และทั้งหมดนี่ก็คือ
และ โอ้โหไม่ให้พ้นพูดบ้างเลย
เขาเขียว
เอา
trip
ไม่ได้พูดเลยเอาปิดแล้วปิดเองเลยปิดเองเลย
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะ บ๊ายบาย
破れかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすってこらさ。